สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กอล์ฟนะครับ
และมิ้นท์ค่ะ วันนี้เจอเราสองคนได้ในรายการคุณหมอสตอรี่
คุณหมอสตอรี่ รายการที่จะมีทั้งความสุขสนุกแล้วก็สุขภาพด
แต่ก่อนที่จะไปสนุกสุขและสุขภาพดีนะคะฝากทุกท่านเนี่ยกดติดตามเพจคุณหมอสตอรี่ด้วยทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเราเลย
ี อ่ะฮะ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube แล้วก็
อืม
TikTok ค่ะ
แน่นอนครับ
ซึ่งในวันนี้เราสองคนนะคะ อยู่กันที่โรงพยาบาลพญาไทสามคุณพี่พูดถึงโรงพยาบาลนี้นะ
พญาไทสาม ยังไงจ๊ะ
จะบอกรู้สึกมั่นใจมาก ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรคุณหมอเนี่ยมีความเชี่ยวชาญ
อืม
แล้วก็มีความเก่งเฉพาะด้านมากๆ
อ่ะฮะ
รวมไปถึงเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือต้องบอกว่า โอ้โห ครบครันทันสมัย อุ้ยรู้สึกสบายใจมากเลย
พนักงานบริการดีด้วยนะเมื่อสักครู่เนี่ยขอน้ำแก้วหนึ่งนะเอามาให้แทบจะมาป้อนดูแลดีกว่าแฟนซะอีก
อ๋อเหรอ โอ้ สุดยอดไปเลย
แถมถามอะไรก็รู้ไปหมดเลยอะ
พี่ถามอะไรเขาไป
คือจริงๆนึกว่าจะถามว่าไปแผนกไหนอะไรยังไงใช่ไหมไม่ใช่อะพอดีหิวอยากกินขนมครก
เออเออ เออ
ถามว่าขนมครกเนี่ยอยู่ที่ไหนเขาตอบมาเลยว่าขนมครกเนี่ยนะคะกินหกชิ้นนี่สี่สิบแปดกิโลแคลอรี่นะคะแต่ถ้าอร่อยเนี่ยต้องอยู่หลังโรงพยาบาลไปทางนู้นเลยค่ะ
คุณผู้ชมขอตีสักทีไหมไม่
เอ้ยอะไรอะ
มันใช่เรื่องที่ต้องถามไหมเล่า
เอาก็หิวอะ
ตอนนี้ที่ต้องถามเนี่ยก็คือคุณหมอตาอยู่ตรงไหน มิ้นมีปัญหาเรื่องตาวันนี้
เป็นอะไรความรักบังตาเหรอจ๊ะ
ก็ดีอะสิ
<laughs> เออยังไงยังไง
คือจะบอกว่าช่วงนี้นะ เวลาเจอแดดจ้าๆเนี่ยรู้สึกตามันจะแบบมันแสบตาแสบตาไงไม่รู้
อ่า อ
พอืแสบตาสักพักนะ
ม
น้ำตามันเริ่มคลออะ
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะมันน่าจะเป็นเพราะว่าอกหัก
หุยหุยไม่ใช่ไม่ได้อกหักแล้วพอน้ำตามันไหลมันก็มีอาการขยี้ตาขยี้ตา
เออ เออ
แล้วอะไรที่เคยมองได้ชัดๆ มันก็รู้สึกมันเบลอๆมันรำคาญมากตอนนี้คุณพี่ต้องพาน้องไปหาคุณหมอตาก่อน
ได้แล้วได้แล้วอย่างนี้ต้องไปชั้นสิบสี่นะจ๊ะไปกันเลยดีไหมไปไหม
อ๋อเหรอเอาพาพาพาน้องไปหน่อยพาน้องไปหน่อย
ไปเลย
เฮ้ย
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 มาทำไมวะ
เอ๊ะ มึงออกมาทำไมวะ
ก็มาตรวจตาดิ
กูก็มาตรวจตาเหมือนกัน
นัดกี่โมง
นัดสิบเอ็ดโมง
เฮ้ย นี่นัดก่อน
เอง นัดกี่โมง
เก้าโมงห้าสิบ
หยุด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 
หยุดหยุดหยุดไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันอ่าอ่า
หยุดค่ะทั้งสอง
อ่า
ยังไงยังไง
คน
อ่าอ่า
ไม่ต้องแย่งกันได้พี่ทั้งคู่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้พี่ทุกคน
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้ย
หมายถึงได้ตรวจ
ได้ได้ตรวจตากันทุก
อ่
อ๋อ
คน
า
เอ๊
อ๋อเป็นอย่างนี้
อ่า
แต่เดี๋ยว
นี่เอง
ครับผม
ก่อนพี่ก๊อฟขาหนุ่มหล่อหุ่นดีเนี่ย
ครับ อืม อ่า
อ่า
เขาคือใครกันนะ
นี่ตรงนี้นะครับน้องมอส thefacemen Season หนึ่งเย้แล้วก็
อ๋อ
ใช่
น้องฟิล์ม thefacemen Season สอ
สวัสดีครับสวัสดี
เย้
ง
ครับ
ต้อนรับ
สวัสดี
สวัสดี
ทั้งสองท่าน
ครับ
ครับ
ต้อนรับ
ด้ว
สวัสดีครับ
ด้วยนะ
ย
ผมสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะน้องสองคน
ขออนุญาตใส่แมสนะครับ
อืม
มาโรงพยาบาลแต่งตัวดีขนาดนี้
อ่า
ครับผม
ทานโทษมาจีบพยาบาลเหรอจ๊ะหนู
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เอาละลืมลืมเป้าหมายไปเลย
ทำอะไรทำอะไร
มาทำอะไรก่อน
เออเออ
อ่ามาตรวจสายตาครับ
อ๋อ
อ๋อมีปัญหาอะไรอะมอสเป็นอะไร
ตาเอียงครับ
อืม
ตาเอียง
ใช่หรือเปล่า ใช่
เป็นมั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 นเอียงแบบไหนยังไง
เอียงแบบนี้เลยครับ
เป็นมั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 นเอียงแบบไหนยังไง
เอียงแบบนี้เลยเอียงแบบนี้เลยคอคอปกตินะครับเนี่ยผมมองป้ายอยู่
อ้าว อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่
เอาเป็นว่าตอนนี้
ป้ายมันเอียงใช่ไหม
เออ
ใช่ป้ายมันเอียง
ป้ามันเอียงหรืออะไรเนี่ยฮะ
ตาเนี่ยไม่ต้องไปตรวจละไปตรวจสมองก่อนดีกว่าพี่ว่านะ
ดูสิพี่มองเห็นไหม
อ้าวถ้ามอสมีปัญหาสายตาเอียงแล้วน้องฟิล์มเป็นอะไรครับวัน
อืม
โอ้
นี้
อ๋อพอดีว่าผมเนี่ยทำเบสิกมาครับ
อ่า
อ่าจะไปเป็นนักกีฬา
อ๋อไม่ใช่ไอเขาเรียกว่าอะไรวะอ๋อนาสิก
อ่าเป็นนักร้องเลิกเอ่ยไปเลย
no
ไม่ใช่
เฮ้ย
อีกทีหนึงอีกทีหนึง
ผมไปทำ เลสิกมาครับ
อ่า ใช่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 เลสิก
ใช่ครับคุณหมอผมก็เลยอยากมา
ลุ้น ลุ้นแทบตาย
อ่ากว่าจะถูกอีก
เนี่ย ผมเลยอยากปรึกษาคุณหมอครับเกี่ยวกับเรื่องสายตาเนี่ยครับ
ครับ
อ๋อ
โอ้โหไม่ต้องตกใจไม่ต้องแย่งกันเพราะว่าทำนัดไว้ให้แล้วเพราะฉะนั้นไปกันเลย
เย้
และตอนนี้ครับผมเป็นคนแรกที่ได้ตรวจตาครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่แก้มครับ เราเริ่มไปตรวจตากันเลยไหมพี่
เชิญเลยค่ะ
ครับ
ด้านหน้านะคะ ปิดตาซ้ายก่อน
ใครปิดไฟครับเนี่ย
<laughs> ปิดตาซ้ายก่อนค่ะ อ่านแปดห้าไล่ลงมานะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการวัดค่าสายตาแบบอัตโนมัตินะคะ หน้าผากชนชิดนะคะ
เลยครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายป่ะครับของการตรวจตา
ใช่ค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนี้เป็นการวัดความดันตานะคะ ค้างวางเลย
โอเคสวัสดีค่ะน้องมอสนะคะ สวัสดีค่ะ หมอเบียร์นะคะ หมอกิติกมลนะคะ เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตา เดี๋ยววันนี้จะมาดูแลสุขภาพตาให้น้องมอสนะคะ หมอวัดค่าสายตาก่อนอันดับแรกนะ ความเข้มความสว่างเท่ากันไหม
อ่าเท่ากันครับ
หนึ่งกับสองอันไหนชัดกว่า
ไม่ต่างกันครับ
ไม่ต่างกันนะ นะอันนี้ตาขวาของน้องมอสนะ กระจกตาใสดีนะ อันนี้เป็นม่านตานะ ปกติดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ข้างซ้าย ข้างซ้ายเส้นเลือดเนี่ยจะเยอะนิดนึง พวกนี้เป็นต่อมไขมันที่อยู่ตามเปลือกตาเราทำหน้าที่สร้างน้ำตาอ่ะทีนี้พอมันอุดตันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เหมือนระคายเคืองง่าย บางคนถ้ามีการอักเสบอาจจะกลายเป็นเปลือกตาอักเสบเป็นตากุ้งยิง
อ๋อ
อ่าพวกนี้ดูแลโดยการประคบอุ่นช่วยได้
อ๋อ
หนึ่งประคบอุ่นช่วยลดการอุดตันตามขอบตา แล้วก็ทำความสะอาดขนตา ฟอกขนตาเราอาจจะใช้เป็นแชมพูเด็กอ่อนก็ได้
อืม
หรือว่าน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วน้ำสะอาดอะค่ะ ทำความสะอาดขนตา เน้นตรงโคนขนตา
อ๋อ
ล้างคราบพวกนี้เกลี้ยงๆ ไม่ใช่โรคอันตราย แต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้จะส่งผลให้มีตาแห้งเรื้อรัง มีปัญหาแนะนำเช็คสุขภาพตาปีละครั้ง
แล้วแบบ สายตาเอียงหรืออะไรพวกนี้มันมีไหมครับ
อืม มีสายตาเอียงนิดหน่อยตะกี้ที่วัดมีเอียงนิดหน่อย แต่ว่าดูไม่ได้รบกวนการมองเห็นมากเนาะ
อืม
มองระดับการมองเห็นนะยังอยู่ในเกณฑ์ดี ถ้าต้องการความคมชัดกว่านี้ค่ะ จริงๆสามารถใส่แว่น
อืม
หรือใส่เลนส์สัมผัสเนี้ยช่วยให้ช่วยให้ชัดขึ้น คมชัดกว่าขึ้นกว่านี้ได้
อ่า
ต่อไปเรามาตรวจสุขภาพตากันนะคะ น้องฟิล์ม
ครับ
โอเคค่ะ อันนี้เป็นผลตรวจสุขภาพตาของน้องฟิล์มนะคะ
ครับผม
แผลที่ทำเลสิกมาเคลียร์ดีนะ
ครับ
ตัว กระจกตาเลนตาไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องของตาแห้งหน่อยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มีตาแห้งอยู่หลังทำเลสิก
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับรุนแรงมากนะ ยังไม่ได้มีรอยหรือแผลอะไรที่กระจกตา
ครับ
การรักษาเรื่องของตาแห้ง
ครับ
ถ้าเอาแบบเร็วสุดง่ายสุดก็คือหยอดน้ำตาเทียมเสริมเนาะแล้วก็ปรับพฤติกรรมการใช้สายตา
ครับ
การหยอดน้ำตาเทียมก็ช่วยลดอาการแสบตาอาการระคายเคือง
ครับ
นะคะ แล้วก็แล้วก็จะมีการรักษาเรื่องของภาวะตาแห้งตามสาเหตุต่างๆอ่า
อืมครับ
เนาะแล้วก็ปรับพฤติกรรมการใช้สายตา เวลาเรา ดูพวกหน้าจอมือถือหรือว่าจอคอมเนี่ยค่ะ ก็ไม่ควรเกิน ยี่สิบ นาที ดื่มน้ำเยอะๆช่วยได้ ใส่แว่นกันแดด ใส่แว่นกรองแสงเนาะเวลาออกที่แจ้ง
ครับ ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับสำหรับ การตรวจตาในวันนี้นะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผม
ประกาศประกาศสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องสุขภาพดวงตาที่ศูนย์ตาและศูนย์เลสิกโรงพยาบาลพญาไทสามรับสิทธิพิเศษตอนที่หนึ่งโปรแกรมตรวจสุขภาพตารายการใดก็ได้นะครับในราคาพิเศษที่ราคาเฉพาะผู้ชมรายการคุณหมอสตอรี่เทปน้องมอสน้องฟิล์มเท่านั้นรับสิทธิพิเศษได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นยังไม่พอต่อที่สองรับเพิ่มไปเลยกระเป๋าเลสิกเพียง capture ภาพจากรายการตอนที่น้องมอสหรือน้องฟิล์มกำลังตรวจตาอยู่ภายในศูนย์เลสิกชั้น สิบสี่ รับกระเป๋าเนี่ยได้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า แต่อย่าลืมจองสิทธิ์กันล่วงหน้าก่อนเข้ารับบริการนะครับ
คุณพี่เก้าองเก้าอี้ก็คือไม่มีเลยเนี่ยหาที่นั่งนี่ต้องหาที่นั่งแล้วเนี่ยมัน
ใจเย็นน้องครับน้องไม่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 
ฮะ อีกนิดนึงไม่ได้เหรอโอ้
ไม่ไม่ไม่ อันนั้นเด็กพี่เด็กพี่น้องเด็กพี่
ฮะอืมไวเชีย
เราก็ไม่หลบหลบเลยนะ
ครับ
โอ
เอ้ยเอางี้ดีกว่าน้องสองคนเขาไปตรวจสายตามาแล้ว
้
ครับ
นะครับอยากรู้ว่าความรู้สึกจังเลยว่าเป็นไงบ้างครับ
อืม
ครับผมก็สบายใจขึ้นเยอะเลยครับคือตอนแรกเนี่ยผมกังวลมาก
เออ อืม
เพราะว่าผมใช้สายตาเยอะและตาค่อนข้างแห้งก็ได้ปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็ให้เอ่อหยอดตาเยอะๆแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับค่าสายตาเรื่องสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ อ่า อ๋อดีจังเลย
กลายเป็นสบายใจไปเลยตอนนี้
ใช่
อ่าแล้วมอสอ่ะ
ผมประทับใจด้านบริการและก็แบบ สภาพแวดล้อมคือดีมากและพี่หมอกับพี่พยาบาลเป็นกันเองมากครับแล้วเครื่องอุปกรณ์การแพทย์ก็แบบทันสมัยและทุกอย่างคือสะอาดเรียบร้อย
เออ เนาะ อืม อืม
อื
คือแบบ perfect มาก
ม คือถ้าสบายใจกันแล้วเรามาเล่นเกมเกี่ยวกับดวงตากันดีกว่า
อืม อ่า
นะเกมแรกนะครับชื่อว่าเกม ล้วงลับจับภาพ ในสมุดเล่มนี้จะเปิดออกมานะครับ จะมีตัวเลขนะครับ ซึ่งมีตัวเลขนี้เขาจะใช้ทดสอบตาบอดสี
อ๋อ
นะครับ กติกาคือสองหนุ่มเปิดออกมาแล้วบอกว่าจะเอาด้านซ้ายหรือด้านขวา แล้วอ่านตัวเลขให้ถูก พออ่านถูกปุ๊บคะแนนที่จะได้ก็คือคะแนนตามตัวเลขนั้นอ่ะเริ่มที่น้องฟิล์มก่อนเลยครับเปิดแต่
อ่ะผมก่อนเลยครับ ครับผม
อ่ะเปิดเลย
บอกว่าฝั่งซ้าย
นี่เลยครับ
ฝั่งซ้ายไหนครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับ เลขอะไรครับ
เลขแปดครับ
ตอบไม่ถูกด้วย
อ่ะหันหันให้ดูหน่อยหันให้ดูหน่อย
ตอบไม่ถูก ตอบไม่ถูกได้เลขอะไรครับ
เลขแปดครับ
ได้เลขแปดคุณเอาไปแปดคะแนน
อ่าได้ไปก่อนแล้วแปดคะแนนนี่แปด
ปรบมือ
เหมือนไม่
ก็เยอะ
เยอะ
ค่อยภูมิใจ
นะเปิดให้ได้เยอะๆนะ
นะเยอะนะ มอสซ้ายหรือขวา
มันซ้ายแล้วผมขวา
ผมขวาเอาเปิดเลยครับ หน้าของคุณขวาเปิดเลยครับ
อ่ะ
หน้าสองไหม
ดูที่คุณจะได้ศูนย์หรือเปล่า
หน้าสองไหม
โอ้ ขวาคุณได้เลขอะไร
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่มอสคะแนนของคุณคือเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
เกมที่หนึ่งมอสรับไปก่อนหนึ่งคะแน
นี่ เกมนี้เหมือนไม่ได้วัดสายตาดีนะวัด
นเนี่ย
วัดดวง
ดวงดี
วัดดวงล้วนๆ
อืมวัดดวงดีแหละ
ฉีกขาด
มาดูเกมที่สองดีกว่านะครับ
ครับ
อ่า
เกมที่สองก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สายตานะครับอ่าอันนี้ก็คือแปลศัพท์
ค่ะ
จับความจริง
อืม
ครับ
แปลศัพท์จับความจริง เพราะฉะนั้นพี่หมอจะให้ศัพท์ที่มันยากๆที่น้องๆไม่รู้เรื่องเลย
อืม อุ๊ย
ครับ
คำนี้ครับ เด็กๆดูครับคำนี้
อะไรอ่ะ
อ่าคำนี้ครับ
ออมออมทาโลโมสคูโป
โอ ออฟเหรอ ออฟเหรอ
นี่ไงแม่บอกให้เรียนวิทย์คณิต
ออฟเหรอ
ออฟ
Ophthalmoscope ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ออฟ ออฟ
ไปเร็วไปเร็วมอสช้านะมอส
อบอบ
โหนี่คือแบบต้องเจอกันตลอด
จาก จากสุแพทย์
ใช้เยอะ
อ่านอ่านถูกไหมครับจากสุ
จากสุแพทย์ครับ
จักษุแพทย์
แพทย์ครับ ครับผม
จริงๆแล้วคำนี้ใกล้เคียงนะครับ
จากสุแพทย์ครับ
อาจจะเจอคำว่าจักษุแพทย์ก็ได้ หรือว่าถ้าค้นหาทางศัพท์การแพทย์จริงๆก็คือเครื่องตรวจสายตานั่นเองถือว่าน้องฟิล์มไปก่อนไหม
ตอบก่อนไง
ไวกว่าใช่ครับ
ตอบก่อน
ก็ให้
อ่ะเอาไว้หนึ่งคะแน
เอ
น เรายังมีข้อที่สาม
อ่
ข้อที่
อ่
า
สามข้อนี้น่าจะเป็นข้อตัดสินนะครับ
า
ค่ะ
คะแนนไม่ค่อยเยอะครับข้อนี้นะครับคะแนนจะหนึ่งร้อยคะแนนครับ
อืม อ๋อหนึ่งร้อยคะแนนเลยเหรอ
อ่ะ ไอที่เล่นเล่นมาเล่นทำไมครับ
นี่แหละต้องการตรงนี้นะ
มาตัดสินกันข้อสุดท้ายนะ
ข้อสุดท้ายข้อนี้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับเราใช้สายตาใช่ไหมในการทำงานต่างๆนะ
อืม อืม
อืม
ครับ แล้วสองคนมาจาก thefacemen
อืม
เป็นเรื่องของนายแบบ
อ่า
เพราะฉะนั้น
อ่า
ข้อนี้ก็เลยเกี่ยวกับเรื่องของการโพสท่า ให้พวกเราเนี่ยให้คะแนนเขามากกว่ากัน
อ่า
เดี๋ยวเรามีกรรมการกิตติมศักดิ์มาให้คะแนนด้วยนะ
อู
อ่าใครได้
้
ผม
คะแนนมากกว่าเนี่ยได้ของรางวัลไปเลย
ผมพร้อมมากเลยครับ
เออ
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วดูเลยครับ
<laughs>
ชอบรูปนี้
รูปนี้เท่นะ
ใช่
ขาขายาวมากอ่ะ
ใช่
นี่ขาหรือเสาไฟฟ้า
ฮะเหมือนเปรต
เท่มากอะพี่ก็ชอบนะรูปเนี้ย
เอาเหรอเอาแล้วตอนแล้วรูปนี้ที่พี่จอยบอกว่า
มันน่ารัก
ใช่ไหม
แล้วมันถกเสื้อมา
ตัดสินใจไม่ถูกใช่ไหม
เออแต่
ชอบคนคนละรูปใช่ไหม
ไม่รู้
เลือกได้หรือยังคะคุณพี่ไหนดูซิเอามา
ทำได้ดีทั้งคู่เลยน้องทำได้ดีทั้งคู่
โอ้
พี่ต้องตัดสินแล้วแหละ
เลยเอ ออ่ะ
แม่เอาจริงก็เลือกยากอะปกติไม่เคยเลือกก็ควบเลยอ่ะอ่ะลูกเอาเอาเอาลูกนี้ละกันยาใหญ่และยาวดีหมายถึงขา
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อ่ะนี่รูปนี้
อืม
อ๋อชอบยาวๆอ่ะลูก
รูปนี้
รองเท้ารองเท้าใหญ่และยาวดี
พอ ใหญ่และยาวด
ใจตรีงนี้
อะไรเนี่ย
และผู้ชนะก็คือ
แทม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 แท
แทมแทมแทมน้องมอสนะครับ
ม
เย
เย้
้
เล่นเกมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วก็เลยพาผู้ชนะมาฉลองอยู่ที่คาเฟ่ที่นี่เลย
เอ้
เดโชเต้คาเฟ่นะ
เย
ยครับ
ครับเพชรเกษมแปดสิบแปด
้ต้อง เพชรเกษมแปดสิบแปดจะบอกว่าที่นี่กว้างขวางมากๆค่ะ
ครับ
indoor outdoor มีให้เลือกหมดนะแล้วก็อาหารเครื่องดื่มเนี่ยเรียกว่ามีพร้อมอร่อยรสชาติดีดูจากสองคนนี้ได้
แน่กำลัง
อันนี้คือผู้ชนะนะ
รสชาติแห่งชัยชนะครับ
อ่า
คนแพ้ครับ
คนแพ้ยังไงคนแพ้มาด้วยนะ
ก็มาเลี้ยงไงครับมาเลี้ยง
อ
อ่า
ที่นี่ไงครับ
่าทำถูก
อ๋อยังเลี้ยงไม่จบใช่ไหมยังอยากจะเลี้ยงคาเฟ่ต่อโอ้โหเป็นคนดีมากเลย
ยังเลี้ยงไม่จบ ดีมากเดี๋ยวจะสั่งให้ยับเลยคุณผู้ชมคอยดูนะ
แต่แต่ที่ไม่จบนอกจากนั้นก็คือเรื่องราวของดวงตานะครับเพราะ
ครับผม
เออ
ใช่ครับ
ว่าจริงๆแล้วไหนๆเรารู้เรื่องของการตรวจเสร็จแล้วเรามารู้เรื่องของสุขภาพดวงตาเพิ่มเติมอีกนิดนึงดีกว่า
ครับ
อ่
ครับ
อ่ะน้องๆ
า
อ่าเนี่ย
มีอะไรจะถามถามมาเลยครับ
คือคือผมสงสัยมากเลยครับมันมีพฤติกรรมไหนบ้างที่ทำร้ายดวงตาผมบ้าง
อ๋อแน่นอนว่าหลายๆคนต้องทำแน่นอนนะครับปกติแล้วเราใช้ดวงตาทำอะไรบ้างมิ้น
ดูหนังโป๊ส่อง
ดูโอ้
อ่า
ผู้ชายเล่น Facebook อ้าว
<laughs>
อย่าไปเอาพฤติกรรมของฟิล์มเข้ามาตอบ
เอาละอ๋ออ๋อไม่ใช่
อ่าใช่
บ้า
นะ
ใช
ไม่ใช่อ่าน
่
บ้า
หนังสือนะครับดูหน้าจอมือถือใช่ไหมบางทีไป่ทำงานกลางแจ้ง
อ่า อ่าใช
ครับ
นะครับหรือว่าบางทีไปเล่นคอมพิวเตอร์เล่นเกมใ
อืม
ครับ
ช่ไหมขับรถใช้สายตา
อืม
ใช่
ไหม
โอ้ใช
ใช่
นะครับเรียกได้ว่าใช้ทั้งวันเลยแต่
้
ครับ
พฤติกรรมที่ทำร้ายดวงตาอย่างเช่นถ้าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยทำให้จอประสาทตาเสื่อมนะอย่าไปสูบเลยนะครับหรือว่าทานของหวานของมันเกินไปไม่ได้หมายถึง
อืมครับผม ครับผม
อืม
อันนี้นะ
ครับ
อ่า
อาจจะทำให้ขาดวิตามินที่ไปบำรุงเส้นประสาทตานะครับคนที่ดื่มน้ำน้อย
อ๋อ
ครับ
ตาแห้ง
อ่
อ่าใช่
นะครับคนที่ไม่สวมแว่นกันแดดเนี่ยเวลาโดนแดดโดนลมเนี่ยต้อลมต้อเนื้อนะ
า
อ่า
หรือว่าคนที่แบบว่าเอ่อขยี้ตาบ่อยๆ
ครับ
อืม
เส้นเลือดฝอยในตาแตกตาแดงไงนะครับ
ใช่
อืม
และคนที่ไม่ตรวจดวงตาเลยนะครับอันนี้เสี่ยงตาบอดอักเสบตาบอดต่างๆเฉียบพลันได้เลย
ใช่
โอ้โหน่ากลัวเหมือนกัน
นะครับ
ครับ
นะแล้วสองคนนี้นี่นอนดึก
อืม
ครับ
ดูหนังดูทีวีดวงคืนดึก
ถูก
ทุกอย่างครับจริง
แล้วแล้วเชื่อว่าหลายคนเอาวัยรุ่นเป็น
ครับ
อ่า
เปิดทีวีเล่นเกมแล้วไม่เปิดไฟห้องมืดๆแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
ก็เล่นอย่าง
อ๋อ
มันได้
ครับ
นั้นใช่ไหม
อรรถรส
กำลังสนุกกำลังสนุก
ใช่
อันนี้นะแสงสีฟ้าโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทำร้ายดวงตาโดยตรงเลยอันนี้อันนี้อันตรายเพราะว่าตอนที่เราเปิดไฟใช่ไหม
อืม ครับ
มันยังกระจายไปทั่วไงแต่พอเราปิดไฟปุ๊บมันเข้ามาดวงตาเราโดยตรงอันนี้น่ากลัว
ครับ อ
อ๋อแส
มาก
ืม
งจอมันจะกระทบ
ครับ
ดวงตาโดยตรงนะคะเออ
ๆใช่ อ่ามอสบ้างถามอะไรบ้าง
แล้ว แล้วมีวิธีการผ่อนคลายดวงตายังไงบ้างครับ
อ๋อแน่นอนครับถ้าเกิดเราใช้ดวงตามาเยอะนะครับวิธีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการนวดดวงตา
อืม
อ่า
น้องๆลองทำตามได้นะครับเริ่มต้นจากสามนิ้วชูขึ้นนะครับ
อ้าว <laughs> หยุด
นิ้ว
จะไปไหนจะไปนวดแบบไหนเอาแบบที่คุ้น
นี่นะ
ผมนวดแบบนี้
ชินใช่ไหม ไม่ใช่สามนิ้วนะ
<laughs>
สามนิ้ว
ครับแตะที่เปลือกตาบน
ครับ ครับผม
นะครับกดให้มันหยุ่นหยุ่น
อ่า
จากนั้นก็ถอยไถขึ้นมานะครับอย่างนี้ท่านี้เรียกว่าเสยผม
อย่างนี้
ถอย
เต๊ด
ไถขึ้น
ขึ้นไป
เต๊ดเต๊ดเต๊
ไถขึ้นมาอย่างนี้
ข้างบนอย่างนี้อ๋
ดเต๊ดเต๊ด
กดให้มีหยุ่นหยุ่นนะกดขึ้นมาอ่าทำประมาณห้าทีอัน
อ
หนึ
หนึ่ง
อ่า
่ง
อ่ะ
ไป
สอง
สอง
สองอืม
สามแล้วก็สี่แล้วก็ห้าอีกท่าหนึ่งครับเริ่มต้นเหมือนกันตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าปลายทางเป็นแก้มก็เรียกว่าประแป้ง
อ๋อ จากบนลงล่างอย่าง
ใช
อ
นี้นะคะ
่ประแป้งนะครับ
ืม
อ่าไปอย่างนี้หนึ่
เอานะหนึ่ง
งโอ
อามาสองอามาส
้ อืม
สาม
ามสี่แล้วก็ห้าบางคนจะผ่อนคลายเพิ่มเติมนะก็อาจจะนวดคางนวดปากเนี่ยนวดคางคือท่านี้นวดคาง
อ๋อ อ๋อนวดอย่างนี้
นวดปากก็คือเหมือนเช็ดปากเลยเสร็จแล้วถ้าจะนวดหูด้วยก็นิ้วชูเป็นตัว
อืม
วี แล้วก็ข้างหู
อ๋อไถขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าสุดท้ายถ้านวดขมับก็คือนิ้วโป้งอยู่ขมับแล้วก็วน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 ตรงขมับแล้ว
อืม
ดันเข้าหานิ้วอื่นตรงกลางสมองเนี่ยนะครับ
อื
อ่าก็คือนวด
ม
อืม
ครบใบหน้าเลยครบคอร์สนะครับ
นี่เหมือนเราซ้อมเต้น TikTok ยังไงกันก็ไม่รู้
เออ เรียกท่าชุดต้องแบบ
เนี่ยเนี่ย
ได้ไหมมันต้องได้ทุกท่าเลยนะ
เออ
เออ
ตึ๊ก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 
เออเออเออ
อ่านี่นี่คือการการนวดดวงตา
วิธีการผ่อนคลาย
ใช่
ก็ลองไปทำตาม
ลองไปทำ
ครับ
ดูกันได้
ดูนะ
นะครับ
นะ
อ่า
แล้วหลังจากที่เรานวดเนี่ยครับมันมีพวกอาหารเสริมอะไรที่แบบพอจะช่วยบำรุงสายตาไหมครับ
เลือกอย่างนี้นะครับเลือกอาหารเสริมหรือวิตามินที่มีส่วนประกอบของอย่างแรกเลยที่แนะนำนะเรื่องของการบำรุงสายตาอย่างโกจิเบอร์รี่รู้จักไหม
ครับ
โกจิเบอร์รี่เม็ดส้มๆแดงๆ
อ๋อ อ่า
นะครับที่อยู่ในน้ำแกงนะครับตัวนี้จะช่วยบำรุงสายตาป้องกันตาพร่ามัวได้
ครับ อ่าครับ
นะครับแล้วก็ทำให้มองเห็นในตอนกลางคืนได้ชัด
อืม
ครับ
ตัวต่อไปคือถ้าเป็นวิตามินก็คือวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สองวิตามิน
อืม
บี หก นะครับจะบำรุงดวงตาและจอประสาทตาได้นะครับวิตามินซีจะช่วยการป้องกันต้อกระจกยิ่งถ้าทานร่วมกับวิตามิน
อืม ครับ ครับ
อี ก็ช่วยป้องกันได้ดีขึ้นนะครับจากนั้นเอาเอาใกล้ๆตัวหน่อย
อ่า ครับ
เบต้าแคโรทีน
อ่า
นะครับอยู่
อ๋อ
หากินได้มะเขือเทศ
ในพวก อ่ามันคือแครอท
แครอท
ครับ
ฟักทองข้าวโพดอ่อนนะครับ
อ่าฟักทอง
อืม
สีเหลืองๆนะครับจะช่วยเรื่องของการบำรุงสายตาแล้วก็บำรุงเรื่องของเนื้อเยื่อชั้นในของดวงตาเมื่อกี้
อืม
อืม
พูดถึงมะเขือเทศใช่ไหม
อ่า
ตัวหนึ่งที่สำคัญคือไลโคปีน
อ๋อเออไลโคปีนอยู่ในมะเขือเทศอืม
ไลโคปีนในมะเขือเทศป้องกันต้อกระจกแล้วก็เยื่อบุตาไม่ให้อักเสบไม่ให้แดงบ่อยๆนอกจากนี้บิลเบอรี่
อืม
สีคล้ายๆม่วงๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับนี่
อ่า
บิลเบอรี่จะป้องกันแสง ยู วี ไม่ให้เกิดพวกต้อลมต้อเนื้อป้องกันกระจกตาทำให้มองชัดตอนกลางคืน
ครับ อืม
ยังมีอีกนะครับตัวที่สำคัญคือลูทีนซิแซนทีน
อ๋อ อ่า
ตัวนี้เนี่ยลดความเสี่ยงของการเกิดต้อกระจกและทำให้จอประสาทตาไม่เสื่อมนอกจากนี้ยังมีทอรีน
ครับ
คือกรดอะมิโนที่ช่วยป้องกันจอประสาทตาเสื่อมนะครับแล้วก็สังกะสีป้องกัน ยู วี จากแสงแดดแล้วก็มากิเบอรี่ก็เป็นเบอร์รี่สีม่วงๆอีกแล้วอ่ะ
อ่
ก็
นี่ไง
าตระกูลเบอร์รี่
จะทำให้ป้องกันตาแห้ง
อันนี้ป่ะครับ
ครับผม
นะครับเยอะขนาดนี้นะครับถ้าหายาก
อืม
ครับ
ไม่ต้องหาที่ไหนไกล
เออ
ครับ
อยู่ข้างหน้าเราแล้ว
อ่
ใช
โอ้
ตอนแรกก็คิดอยู่เลยว่าไม่ใช่
าอ๋อนี่เหรอครับ อ่า
ไม่ใช่
อันนี้สิ
อ่
ชงหวานเจี๊ยบ
อันนี้สิ
า
ยังไงคะตัวนี้คืออะไรเนี่ยพี่หมอ
ตัวนี้คือ betaE นะครับก็คือมีส่วนผสมทั้งหมดที่บอกไปเนี่ยนะครับนะแล้วก็ทานง่ายๆแค่บำรุงดวงตาเนี่ยแค่หนึ่งเม็ดก่อนอาหารเท่านั้นเองตอนเช้านะครับช่วยบำรุงดวงตาครบอย่างที่บอกแล้ว
อ่า อ๋อ อ่า อืม แบบนี้ก็
อืม
เรียกว่าดูแลตัวเองได้แบบง่ายๆ
ใช่แล้ว
วันละหนึ่งเม็ดตอนเช้าก่อนอาหารนั่นเองนะคะ
อืม
เอาล่ะ ใครสนใจไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่า ต้องบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้นะ ปกติหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะเขาจะมีทั้งหมด สิบ เม็ดนะคะ
อ่า
อืม
ราคาหนึ่งกล่อง หรือถ้าเกิดอยากคุ้มหน่อยสองแถมหนึ่งก็มีให้
ครับผม
เอาแบบดูแลต่อเนื่องตัวเองแบบยาวๆ สี่แถมสองไปเลยค่ะคุ้ม
ดีกว่
โอ้โ
ที่สุด
า
ห
ใช่ และถ้าเกิดสมมุติใคร
นี่
เอาแล้ว
สนใจ
ผม
อ่าเนี่ยโหไวเลยเห็นไหม
นี่
ไป
ต้องรีบจดเบอร์นะคะ
อ่า
จดเบอร์จดเบอร์
จดเบอร์นะมีเบอร์โทรให้
ใช้สายตาเยอะไง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้น
เออมีเบอร์โทรให้
อ่ะ
ให้ขึ้นให้
มา
จากขึ้นให้ตามนี้แล้วก็ติดต่อโทรไปสั่งซื้อได้เลย
เอ้า
นี่เขาขึ้นอยู่ตรงนี้
ขึ้น
เอ
จะจดตรงไหนเรา
อ
ไปจดนั่นไง
ก่อนจะโทรไปสั่งซื้อเอาเบอร์พี่ไปก่อนดี
ครับ
อ่
กว่า
นี่เอางั้นเลยนะ
า
นี่
อันนี้ดีต่อใจหรือดีต่อตาจ๊ะ
ดีทั้งคู่เลยคุณพี่ อันนี้ก็จะเอาเบอร์น้องก็จะเอาด้วยเออ
เอางั้นเลยอ่าก็บำรุงดวงตากันนะครับเพราะเราใช้สายตาเยอะนะและดวงตามีคู่เดียวอย่าให้แต่คุณยายมาบำรุงนะไม่ได้
อืม
อ่า
นะเราต้องบำรุงด้วยตัวเราเองใช่ไหม
ชอบชอบผมชอบมุกนี้
เออเอาเป็นว่าใครสนใจอยากบำรุงแล้วก็ดูแลในเรื่องของดวงตานะคะ
ซื้อ
ซึ่งสุขภาพดวงตาเนี่ยสำคัญมากๆ แนะนำเลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร betaE กล่องนี้เลยค่ะ ช่วงต่อเวลาพระน้องเขาขอมาสองคนนี้ยังไม่จบเรื่องตานะคะ
ครับ
ยังไงคะน้องคะ
ใช่ คือคืออย่างนี้เพื่อนผม
อ่า
อ่า
เนี่ยมันมีพฤติกรรมชอบดูหนังโป๊ตอนกลางคืนไม่ใช่คือไม่ใช่
อ่าอ่าอย่าเอาความจริงมาพูดอย่าเอาความจริงมาพูด
ชอบชอบ มันชอบแบบเล่นเกมแล้วก็ดูหนังตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วใต้ตามันคล้ำครับ
อ่า โอ้ใต้ตา
ขอบตาขาม
เรา
คล้ำ
เออน่าสนใจนะ
เป็นแพนด้านะเราเนี่ย
เรามีอะไรที่พอจะช่วยเหลือได้ไหมครับ
เออ
จริงๆแล้วเรื่องดวงตาเป็นเรื่องสำคัญนะครับหลายคนหาวิธีแบบว่าไปเลเซอร์ไปทำนู่นทำนี่ปรากฏว่าเทคโนโลยีมันดูดีจริงแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ดีมันไม่ดีระยะ
อืม
อืมครับ
ยาวคือบาดเจ็บด้วยเสียเงินด้วยไม่คุ้มเพราะฉะนั้น
อืม
back to basic นะครับกลับมาบำรุงดวงตาด้วยเรื่องของ eye cream ดีกว่านะครับซึ่ง eye cream เนี่ยนะครับถ้าเลือกส่วนประกอบที่ดีเนี่ยนะครับมันก็จะต้องเลือกส่วนประกอบที่มีสารสกัดจากอะบาโลนหรือว่าหอยเป๋าฮื้อ
อืม อ่า
อืม
ตัวนี้เนี่ยเพิ่มความชุ่มชื้นรอบดวงตาเลยนะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ป้องกันเรื่องของมลภาวะได้ด้วย
อืม อ๋อ
นอกจากนี้ควรจะมีสารสกัดจากใบบัวบกเห็นไหมหลายคนบอกว่าช้ำรักช้ำอะไรใช้ใบบัวบกใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ตาช้ำก็ใช้ได้ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้นะชะลอ
ตาช้ำใช้ได้
เออ
ความเสื่อมของเซลล์ผิวได้
อ๋
ครับ
นะครับหรือว่าถ้ามีโสมเกาหลีทองคำชื่อก็ดูอลังการแล้วนะ
อ อืม
ยิ่งต้านริ้วรอยแห่งวัย
ว้าว
แล้วก็ถ้ามีไฮยาลูโรนิกเข้มข้นสารตัวนี้ช่วยผิวอิ่มฟู
ว้าว
ดีไปกว่านั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้ารวมในตัวเดียวแล้วก็ทารอบเปลือกตาด้วยดวงตาด้วยได้หมดเลยยิ่งดีถ้ามี
อ่า
จีเอ็ม พี มี เอเชียน ไอ เอส โอ เนี่ย
ครับ
รองรับได้นะครับหรือฮาลาลด้วยแล้วก็แถมว่าเราเราได้ใช้ได้อย่างปลอดภัย
อ่า โอ้โหทั้ง
ยิ่งถ้าใช้แล้วไม่เหนอะหนะด้วยก็ยิ่งเหมาะสำหรับสภาพอากาศของประเทศไทยเรา
โอ้ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะ เอว่า eye cream กล่องนี้เลย อยากได้
นี่
อันนี้แจกใช่ไหม
แจก
ต้องซื้อสินะหัวเราะแบบนี้
<laughs> อันนี้สั่งเลยสั่งเลยนะครับ
<laughs> เอาเป็นว่าใครสนใจอยากได้นะ
อ่า
ตัวนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยอ่ะโปรโมชั่นขึ้นให้แล้วตามนี้
ตามนี้เลยนะครับ
เบอร์โทรตัวใหญ่ๆ ชัดเจนนะคะ โทรไปได้เลยสั่งไปเลยเยอะๆ อย่างน้องพวกนี้นี่หนูๆเนี่ย
ใช่
ครับ
เอาไปเลยนะหลายๆกล่องกล่องเดียวไม่พอแน่นอนดูจากสีใต้ตาแล้วนะ
ครับผมครับ
เนี่ยนะต้องใช้เป็นหลายเดือนเลยนะนะ
ครับผม ต้องดื่มผมผมต้องดื่มแล้ว
เออดื่มได้ไหม
ต้องฉีด
ต้อง
ฉีดเข้าผิวฉีดเข้าเลือดนะ
ดื่มได้ต้องแบบดื่มแล้วแหละนะ
จริงๆค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆล้อเล่นนะก็คือถ้าเกิดหนึ่งหลอดไม่คุ้มนะครับตอนนี้โปรโมชั่นเขาอ่ะยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มหกหลอดยิ่งคุ้มนะอ่ะ
ถูกต้อง
โอ้
สั่งจองไปเลย
อ่าตามเบอร์ข้างล่างได้เลยนะคะ
ครับ
แต่เพื่อเป็นการมอบรางวัลให้ผู้ชนะอย่างยิ่งใหญ่นะคะช่วงท้ายของเราวิเคราะห์ลายเซ็นกันค่ะ
ครับผม จัดไปใครคือผู้ชนะนะครับ
ครับมา
ผมครับ
เดี๋ยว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 แยกกันเป็นผู้ชนะเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเพราะฉะนั้นผู้ชนะเขียนลายเซ็นให้พี่หน่อย
อ่
ครับผม
นะครับ
า คือพี่ก๊อฟเนี่ยมีความสามารถพิเศษจริงๆก็คิดว่าแบบเออรู้รู้รู้แต่เรื่องแบบว่าสุขภาพเป็นคุณหมอพี่หมออย่างเดียวเปล่าค่ะวิเคราะห์ลายเซ็นได้
ครับ อ่าฮะ
บอกได้เลยนะว่าลายเซ็นเนี้ยจะเป็นยังไงถนัดอะไรเหมาะกับอะไรมาผู้ชนะเรามาแล้ว
อ่าฮะ ใช่แล้ว อืมนี่แหละครับลายเซ็นของเราของน้องมอสนะครับพี่เชษนะครับ
อ่านี่
นี่ลายเซ็นก็เซ็นมาประมาณนี้เลยนะ
อ่า
อ่าผมได้ข้อมูลจากวันเดือนปีเกิดน้องมอสแล้วนะครับ
อืม
วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์จีนน้องมอสเนี่ยจะเป็นคนธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยจะลักษณะนิสัยนะครับน้องฟิล์มลองฟังดูว่า
โอ้
ครับ
ตรงหรือเปล่านะครับ
เออตรงกับเพื่อนไหมลองฟังนะ
เป็นคนกระตือรือร้นนะครับมองโลกชัดเจนนะครับรักเพื่อน
อืม ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็มีมารยาทเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ตรงไปตรงมานะครับเดินเร็วพูดเร็วใจร้อนแล้วก็จะเป็นคนทำทำอะไรเนี่ยคือชอบงานที่จะแสดงความเป็นผู้นำ
ครับ
อ่า
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับงานบันเทิงงานโฆษณางานครูงานอาจารย์
อ่า
อุ้ยมาถูกทางนะถ้างั้นน่ะเออ
นะครับจริงๆ จริงๆแล้วถ้าเกิดทำงานดีด้วยนี่นะครับหาคนที่ทำงานที่ลักษณะนิสัยเป็นคนธาตุดิน
ครับ
ทำงานร่วมกันเนี่ยจะทำให้งานเขา work มากขึ้นนะครับรวม
อืม
อืม
ถึงถ้าเกิดสมมติอันเรื่องของการที่เอาของไปวางบนโต๊ะโต๊ะทำงาน
ครับ
นะครับ
อ๋อ
เอาหินเอาต้นไม้แกะสลักเนี่ยนะครับเอารูปแกะสลักเนี่ยไปวางบนโต๊ะทำงานจะเพิ่มไฟในการทำงานของตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็
อื ม
เขาบอกว่าให้เลี่ยงอย่าไปทำงานใกล้กับคนธาตุน้ำน้ำกับไฟเป็นอริกันเนี่ย
อ่า
แล้วเราเราจะทราบได้ยังไงครับว่าใครเป็น
ใช่
ไข่ธาตุน้ำใช่
ธาตุน้ำอะไร
จริงๆเราต้องดูตามหลักวันเดือนปีเกิดแล้วก็มาดูโหราศาสตร์จีน
ครับ
ซึ่งอันนี้ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
อ
ครับ
ธาตุต่างกันนะครับทีนี้นะครับการทำบุญทำบุญก็สำคัญ
ืม
ครับ
สำหรับคนที่เป็นธาตุไฟบอกว่าเวลาไปทำบุญที่วัดเนี่ยนะอย่าลืมทำบุญถวายหลอดไฟถวายไฟฉายถวาย
อืม
ไฟไฟฉายเทียน
เทียน ถวายน้ำมันตะเกียงอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นไฟ
อ๋อแสงสว่างอะไร
ใช่
เกี่ยวความร้อนแรงใช่ไหมครับ
แบบนี้
ความร้อนแรงเพิ่มความ
เอ
อืม
ร้อนแรงในตัวเราได้มากขึ้นแต่สำหรับลายเซ็นแบบนี้นะครับนี่ดูอีกทีนะครับ
อ อืม
อืม
อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของลายมือนะครับถ้าเป็นลายเซ็นก็จะเป็นโค้งอะไรต่างๆแต่นี่คือลักษณะเป็นลายมือนะครับลายมือนี้ก็บอกลักษณะนิสัยได้เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
อ่าลักษณะนิสัยของน้อง น้องมอสนะครับลักษณะที่ดีของลายมือนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ครีเอทีฟ
อ่า
เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าเขามีความโค้งมน
อ่า
โค้งมนมีความคิดสร้างสรรค์รักเพื่อนใจเย็นขี้เล่นนี่ลักษณะของเขาคือเขาจะอ่อนช้อยโค้งไปเรื่อยๆอ่าเนี่ยตลอดเลย
นะดูเขาเล่นกันอีกแล้วนะเห็นไหมล่ะเล่นจริงๆเล่นตลอดเวลาเล่นไม่พัก
แต่ข้อเสีย ข้อเสียก็มีนะลายเซ็นนี้นะครับลายมือไม่ใช่ลายเซ็นลายมือนี้นะครับ
ทำไมยังไงคะ อืม
ข้อเสียของเขาก็คือเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่สระอีใหญ่แบบเนี้ย
อืม
นะครับก็จะเป็นคนที่ความเครียดแบกไว้สูง
อ
อ๋
มีคน
ื
อ
คิดเยอะนะเนี่ยดูเหมือนเล่นๆอย่างนี้แต่เขา
ม ครับ
คิดเยอะอ
ในหัวเขาคิดตลอดนะ
อ
เขาวางแผนตื
ืม
ม
ลอดนะว่าเขาจะทำอะไรขั้นต่อไปจะแกล้งอะไรไอ้ฟิล์มมัน
อ่า
นะครับ
<laughs> ครับ
นั่นแหละครับส่วนใหญ่จะคิดแต่เรื่องนี้แหละครับ
แล้วก็ นี่ก็เรื่องนี้นะฮะแล้วก็เป็นคนที่ถ้าเกิดเซ็นห่างกันเยอะอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่มีช่องว่างเรื่องของการใช้จ่ายเยอะ
เออ
อ
อ๋
จ่า
ื
อ
ยเงินเก่ง
ม
อื
นะฮะแต่ก็
ม
<laughs>
ระวังเรื่องของสุขภาพของการขับถ่ายลำไส้ด้วย
ตรง
อ่า
นะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวนอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
อืม
คร่าวๆประมาณนี้
เป็นไงแม่นไหม
ผมธาตุไฟแน่นอน เหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนกันเลยใช่ไหม
อ่า
แต่เมื่อกี้ดูไม่ค่อยเหมือนมันนะจริงๆมันนิสัยชั่วมากเลย
อ่า อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่มีหรอ
เฮ้ย
ที่ดูเมื่อกี้
กรักพงรักเพื่อน
เดี๋ยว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 
เออที่ดูเมื่อกี้คือดีกว่าที่คิดไว้ใช่ไหม
ใช่ ไม่เคยรักพงรักเพื่อนเลย
เพื่อนเพื่อน
อ๋อ
โอ้สนุก
ออกสื่อออกสื่อใช่ออกสื่อ
ออกกล้องลืมลืมลืมอ๋อเป็นคนดีรักเพื่อนมากใช่นิสัยดี
คุยคุยคุยข้างนอกได้
สนุกสนานมาก
อ่า
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนด้วยให้ฝากผล
ใช่
ครับ
งานหน่อยนิดนึงอ่ะ
ฝากผลงานหน่อยน้องมอสน้องฟิล์มฝากผลงานหน่อย
ครับอ่ะมอสก่อนเลย
อ่าตอนนี้ผมมีถ่ายละครเรื่องเสือสั่งฟ้าครับทางช่องเจ็ด
ค่ะ
จะ on air เร็วๆนี้อ่าเพิ่งจบไปก็เป็นเจ้าหญิงหลงยุคครับ
อืม อ่
อ๋อ
ใช่
าอ่ะ
ก็ของฟิล์มก็ถ่ายทำอยู่เรื่องแม่ปูเปี้ยวครับแล้วก็ละครที่จะ on เดือนหน้าชื่อเรื่องว่าชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะครับแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยแต่ว่ากำลังถ่ายทำอยู่
อ่า ใช่ใช่
อ
ครับ
แต่ที่แน่ๆทั้งสองคนแล้วก็ทุกๆท่านนะครับคุณผู้ชมต้องติดตามรายการคุณหมอสตอรี่นะครับติดตามทุกช่องทางเลยนะเพราะว่าจะมีทั้งความรู้ดีๆแล้วก็เรื่องของสาระแล้วก็ความสนุกสนานแบบนี้มาให้เจอกันบ่อยๆเลยนะครับ
ื ม อ่า ใช่ ถูกต้องฉะนั้น อี พี หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดส่วน อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย